วันนี้เราจะมาซื้อเมล็ดของคุณลุง เราขาย Bone Blossom ในราคาหนึ่งร้อย B จัดไปลุงเฮ้ยเฮ้ย Candy Blossom มาขาย Candy Blossom โอ้ยหนึ่งสามสอง B พี่ป๊อปได้อะไร
คุณลูกครับ ผมมีเงินเยอะ นี่โหโลโลโล
โอ้โห แล้วจะเอาคุณลุงจะมาขาย โอ้โห พี่ป๊อปโคตรเยอะ
ฮาโดเคนฮาโดเคนเอา
โอ้โห พี่ป๊อป พี่ป๊อป เปย์เงินให้ลุงสองหนึ่งห้า B คุณลุงให้มาแค่ Bone Blossom โอ้โห ลุงได้เงินจากเราไปแล้ว ตอนนี้เราขอเงินจากลุงคืนบ้างป๊าบ ป๊าบคูณสิบครับ โอ้โห โอ้โห แล้วยังไง ลบ โอ้โห ลุงโคตรโกง โอ้ยลุง อะไรของลุงเนี่ย
เดี๋ยวพี่ล้างแค้นเองลุงขี้โกง
อ๋อ
เอาไปเลยครับ
โอ้ยแก้วมังกรมาแล้วบวกเป็น mango
บวกเข้าไป บวกเข้าไป
โอ้โห
ลบไปเท่านี้พอ
โกโก้ แล้วไงต่อครับปึ๊
ผมว่า
บ
เอ้า
อ้าว นี่นี่มาช่วยเลยนี่มาหาเจ๊งไง นี่นะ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 นี่เฮ้ยอ๋อนี่ไงบับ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 อ๋อมันทำแบบนี้ นี่โอ้โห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  มาลุงมา ผมนี่รวยระดับละเอา อันนี้ชนะไปแน่โอ้ชนะ
ชนะ